นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เชิญว่าตาม รัตนัตตเยปมาเทนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
รัตนัตตเยปมาเทนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
อีกครั้งหนึ่งครับ รัตนัตตเยปมาเทนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
ข้าพเจ้าขอไหว้ พระโลกนาถเจ้า ผู้มีพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จถึงฝั่งแห่งสาครคือเยยธรรม ได้แล้วทรงแสดงธรรมอัน ละเอียดลึกล้ำมีในอันวิจิตร ข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมอันสูงสุด ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้วซึ่งเป็นเครื่องนำผู้สมบูรณ์ด้วย วิชาและจรณะออกไปจากโลก ข้าพเจ้าขอว่าพระอริยสงฆ์ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ มีศีลเป็นต้นสถิตมั่นอยู่ในมรรคและผล เป็นเนื้อนาบุญอันยอด เยี่ยม ด้วยเดชานุภาพแห่งบุญที่เกิดจากการไหว้ พระรัตนตรัย ดังได้พันนา มานี้ ขอข้าพเจ้าจงปลอดจากอันตรายในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ